มือวางที่ หัวเข่า หลับตาค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ขออีกสองรอบลองอีกค่ะ เป็นการปรับโฟกัสสายตานะคะ เอาเท้ามาประกบกันนะคะ เป็นท่าผีเสื้อ ดึงเข้ามาใกล้ตัวเท่าที่รู้สึกสบายใครตึงมากเอาขยับออกไปนิดนึงได้นะคะ ให้ขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดได้ค่ะ เอามือจับไปที่ข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้นะคะ หายใจออกขมวท้องโก่งหลังค่ะ น้ำหนักจะไปอยู่ที่บริเวณกระดูกก้นกบนะคะ หายใจเข้ายืดหลังยืดอกไปด้านหน้าค่ะ ดึงต้นแขนกลับมาในข้อไหล่นะคะ ให้รู้สึกทรวงอกขยายกว้างค่ะ หายใจออก โก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ เหมือน cat and cow เลยนะ เป็น เวอร์ชั่นในท่านั่งนะคะ เป็น seated cat cow ค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เอียงตัวไปทางขวาค่ะ เอาศอกขวากดหัวเข่าขวาค่ะ เอา มือซ้ายดันเข่าซ้ายออกไปค่ะ หายใจเข้าค่ะ กลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างนะ เอาศอกซ้ายดันเข่า แล้วเอาแขนขวาดันหัวเข่าขวาค่ะ เอียงไปทางซ้ายเนาะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ศอกขวา มือซ้าย ดันค่ะ ทีนี้เราจะผสมท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองเข้ากันนะท่า cat and cow กับท่าเอียงเมื่อกี้นะ หายใจเข้าแอนหลังยืดอก หายใจออกเอียงไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วไปด้านหลังเป็นเขมวท้องโก่งหลังแล้วเอียงไปซ้ายค่ะ เอียงไปซ้ายสะโพกขวาลอยไม่เป็นไรนะคะ กลับมาด้านหน้าค่ะ ดันออกไปด้านหน้าแอนหลังค่ะ หายใจออกไปทางขวา วนไปด้านหลังโก่งหลังค่ะ เอียงไปทางซ้ายค่ะ เวลาเอียงเวลามาด้านหน้าให้หายใจเข้าแอนหลังค่ะ เอียงไปทางขวาค่ะ โก่งหลังค่ะ กลับมาตรงกลาง เอียงไปทางซ้ายค่ะ แอนหลัง เอียงไปทางขวาศอกขวาขัด ขาค่ะ โก่งหลังค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ใครไหวดึงเท้าเข้ามาใกล้สะโพกเพิ่มค่ะ ทีนี้เราจะทำเร็วขึ้นเนาะ on reverse เราจะทำข้างซ้ายก่อน เอียงไปทางซ้าย โก่งหลัง เอียงไปทางขวา หลังยังโก่งอยู่นะ มาด้านหน้าค่อยแอนหน้าอกนะไปซ้าย โก่งหลัง ขวา หายใจออก ดันออกไปด้านหน้า เอียงไปทางซ้าย หายใจออกเขมวท้องโก่งหลังค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะ หายใจออกโก่งแอนหลังค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หลังตรงค่ะ ทีนี้เอามือซ้ายจับที่ข้อเท้าขวา หรือจะจับที่หน้าแข้งขวา มือขวาเอาไว้ด้านหลังค่ะหายใจเข้ายืดหลังขึ้นหายใจออกค่อยๆบิดตัวไปทางขวาค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวแล้วบิดเพิ่มค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าหันต่อไปชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางซ้าย มือซ้ายดึงหน้าแข้งน้อยนะ หันหน้าทางซ้าย มองที่หัวเข่าซ้ายค่ะ รับรู้ถึงความรู้สึกยืดที่ลำตัวข้างขวาค่ะ ลำคอข้างขวาด้วย ทิ้งลำตัวไปหาหัวเข่าซ้ายเลยนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกลดมือลงทางผ่อนคลายเปลี่ยนข้างค่ะเอามือขวา จับหน้าแข้งค่ะหันลำตัวไปทางซ้ายนะมือซ้ายประคองไว้ด้านหลังสะโพกค่ะยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกส่งแรงบิดไปทางซ้ายค่ะมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ หายใจออกบิดเพิ่มค่ะ มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปนะ หันหน้ากลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้นค่ะหายใจออกเอียงตัวไปทางขวา มือขวาเราดึงหน้าแข้งไว้นะพยายามให้กระดูกรองนั่งข้างซ้ายติดพื้นไว้นะคะไม่ยกตาม ลำตัวมานะกดสะโพกติดพื้นไว้นะคะ รับรู้ถึงการรู้สึกยืดที่ลำตัวข้างซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกหันศีรษะไปมองหัวเข่าขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยาวค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะคลายค่ะ เอามือจับ ดึงขาเข้ามาอีกเพิ่มได้นะคะหรือใครไม่ไหวก็เอาไว้ที่เดิมได้ค่ะ ดันอกไปด้านหน้าค่ะ เปิดไหล่ไปด้านหลังค่ะพับลำตัวลง พับแต่แกนกลางลำตัวนะคะ พยายามยืดหลังให้ได้มากที่สุดไม่งอหลังนะยืดหลังไว้ใครไหวเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ค่อยๆไปเท่าที่ไหวนะคะวางศอกที่พื้นได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เปิดหัวไหล่ด้วยนะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว รับรู้ความรู้สึกของร่างกายรู้สึกตรงไหนรับรู้ลมหายใจเข้าออกระหว่างฝึกนะคะ ใครไหววางหน้าผากได้วางค่ะ หรือจะเอามือทำเป็นกำปั้น พักหน้าผากที่กำปั้นได้นะคะถ้าใครหน้าผากไม่ถึงพื้น หรือใครไหวนะไปกับตัวนะเอาหน้าผากวางที่พื้นค่ะ ทำเท่าที่ร่างกายเราไหวนะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวๆเปิดเส้นหน้าขาค่ะนะ คลายข้อต่อสะโพกแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะเอามือจับปลายเท้าไว้ค่ะ แล้วเขย่าหัวเข่าหัวเข่า butterfly ทีนี้รวบขากลับมาค่ะเหยียดขาออกไปค่ะ ขาห่างกันประมาณความกว้างของช่วงสะโพกนะ นิ้วเท้าเฟกขึ้นนะคะไม่พลอยเท้าเนาะ มือวางพื้นด้านหลังแกว่งขาก่อน หมุนเข้าหมุนออกเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดของข้อเท้านะข้อต่อสะโพกได้ ผ่อนคลายด้วยนะคะ กลับมาเป็นการยกหลังขึ้นมาค่ะ คว่ำสะโพกลงแล้ว โกยเนื้อค่ะ เอาเข่าขึ้นนิดนึงค่ะเราจะยืดหลังง่ายขึ้นนะคะ ถ้า hamstring ตึงมากๆกล้ามเนื้อ hamstring จะเกาะอยู่ที่ sit bone นะคะกระดูกรองนั่งเนาะ มันจะทำให้สะโพกเราหงายนะคะ เราไม่อยากให้สะโพกหงายนะคะเรางอเข่าช่วย พอเริ่มคลายไม่ตึงมาก เราจะได้คว่ำอุ้งเชิงกรานได้สามารถยืดหลังได้นะคะง่ายขึ้นเนาะงอเข่าไว้นิดนึง หายใจเข้าชูสองแขนขึ้นค่ะแขนอยู่ข้างในหูค่ะ หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าค่ะ พับตัวจากแกนกลางลำตัวนะไม่งอหลังนะ เอามือมาที่ด้านหลังค่ะ แล้วค่อยๆลากเท้ากลับมาให้ เข่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นเป็น reverse table นะคะ ดันสะโพกขึ้น กลับมาค่ะ และเหยียดขาไปค่ะ พับตัวลง งอเข่าวางเท้า ยกสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกวาง เหยียดขาแล้วชูมือขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าค่ะ ลากมือกลับมา งอเข่าวางเท้า หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น reverse table นะคะ หายใจออก วางสะโพก เหยียดขาแล้วพร้อมกับยกแขนขึ้นหายใจออก พับตัวลง ครั้งสุดท้ายค่ะลากมือไปประคองที่ด้านหลัง งอเข่า เหยียบ พื้นแมท แล้วยกสะโพกขึ้น เกร็งก้นด้วยนะค้างไว้ค่ะ5 4 3ใครไหวทิ้งศีรษะไปด้านหลังได้นะ2 1ค่อยๆวางสะโพกลงค่ะเหยียดเท้าไป พร้อมกับยกมือขึ้น และวางไว้ประคองไว้ด้านหลังค่ะ นิ้วมือชี้เข้าหาลำตัวขยับเท้าเข้ามานิดนึง หายใจเข้ายืดหลังยกอกขึ้น หายใจออกกดส้นเท้าก่อน กดส้นเท้ายกสะโพกขึ้น จนปลายนิ้วมือถึงพื้น ปลายนิ้วเท้าถึงพื้น แล้วยกอกขึ้นค่ะ จะมองเพดานหรือจะทิ้งศีรษะไปด้านหลังก็ได้นะคะ ค้างไว้3 2 1ค่อยๆลดสะโพกลงค่ะ Reverse plank นะคะ ยกตัวกลับขึ้นมา ขายังเหยียดตรงไปด้านหน้าค่ะ ขยับ เนื้อสะโพกไปด้านหลัง ยกมือขวาขึ้น 3 นิ้วของมือขวา เกี่ยวหัวแม่เท้าข้างขวาค่ะ ถ้าไม่ได้จับไว้ที่ข้อพับเข่าข้างขวาได้ค่ะ มือซ้ายวางไว้ที่พื้นข้างสะโพกซ้ายค่ะ ถ้าเกี่ยวได้เกี่ยวตามตัวนะ หายใจเข้าค่ะ ยกเท้าขวา แล้วดึงเข่าเข้ามาหารักแร้ขวาค่ะ หายใจออกวางเท้าค่ะ แล้วพับตัวลง 1 หายใจเข้า ดึงมาหา หัวไหล่ขวา พับตัวลง2เนาะ หายใจเข้า ดึง วาง พับ ดึง วาง พับ ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า ดึง หายใจออก วาง มือวางที่ด้านหลังสะโพกค่ะ ชันเข่า เท้ากว้างกว่าสะโพกนิดนึงค่ะ เราจะทำ reverse table อีกรอบค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น 3 2 1 ค่อยๆลดสะโพกวางลงเหยียดขาออกไปค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมา พับตัวเดินสะโพกไปด้านหลังค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาใหม่ เปลี่ยนข้างนะคะ 3 นิ้วของมือซ้าย เกี่ยวหัวแม่เท้า ถ้าไม่ได้ก็จับใต้เข่าได้นะ มือขวาประคองข้างสะโพกไว้ หายใจเข้าดึง เข่าเข้าหา หัวไหล่ซ้าย เหยียดวาง พับ ดึง หายใจออกเหยียด วาง 3 หายใจเข้า ดึง เหยียด วาง พับ หายใจเข้า ดึง หายใจออกเหยียด วาง มือประคองไว้ด้านหลังทั้งสองข้าง งอเข่าเข้ามา หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ผ่อนคลายกล้ามเนื้อสะโพกค่ะ ให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะ 3 ใครทิ้งศีรษะได้ทิ้ง ค่อยๆวางสะโพกลงค่ะ เหยียดขาสองข้างออกไป นั่งขาหมุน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  ซ้ายหมุน เป็นยังไงบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ